สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง วันนี้ผมพามารีวิวรถ Isuzu D-Max ข้าวหลามตัดนะครับ นี่รถผมเองครับ เป็นรถยกที่ท้องอ่างแตกกับ เอ่อล้อแม็กนะครับ ที่น้ำหนาว <laughs> วันนี้ก็เจอที่น้ำหนาวอยู่ครับ วันนี้ผม เนี่ยครับ น้ำมัน น้ำมันที่ไหลออกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มีจะมีท่อนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย น้ำมันนี้มันจะไหลออก เวลาเราขับไปนะครับ ตลอดนะครับ เนี่ย น้ำมันเต็มนะครับนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอดีผมไปหาช่างช่างก็ว่ากองรั่วไอ้กองกองตันอันอันนี้เสียอันนั้นเสีย ไม่ใช่นะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้น้ำมันออกตรงนี้นะครับ น้ำมันออกตรงนี้ครับนี่นะครับ มองมองเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยครับ จะมีท่อเปล่าๆทิ้งอยู่ ตัวนี้เลยครับเสียครับเนี่ย วาล์วตัวนี้นะครับผมหมุนออกมาดู เนี่ยหมุนออกมาเลยครับเนี่ย เนี่ยพอดีช่างที่บ้านเขาบอกมาครับเนี่ย โอ้โหไปเสียอยู่ที่น้ำหนาวได้นอนกินข้าวแล้วครับ พี่น้องครับ <laughs> เมื่อคืนนี้นี่ครับ ผมก็ว่าน้ำมันมันทำไมไหลออกจังนี่เลย นี่นะครับ ลูกยางตัวนี้ครับ มันสึกครับเนี่ย เนี่ยครับนี่ครับ ลูกยางตัวนี้นะครับ มันสึกนะครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้ก็ซื้อติดไว้สักสี่ห้าลูกไว้ในรถนะครับ เนี่ยนะครับ ลูกยางตัวนี้มันสึกครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนลูกยางครับเนี่ยลูกยางโอลิงครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ครับ ถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับ ถ้ามาไหลออกตรงนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยจะมีท่อนี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีท่อ ท่อที่ทิ้งน้ำมันนี่ครับ เนี่ยที่ไล่อากาศเนี่ย อย่าไปตกใจนะครับ ว่าอันนั้นเสียอันนี้เสียครับ ดีผมก็เอาขวดน้ำนี่ครับเนี่ยเอาขวดน้ำนี่ตรงไว้วิ่งมา เต็มขวดเทกลับเข้าถังอีก เราก็ไม่รู้นะประสบการณ์ จอดเลยตอนนี้เอ้ามันทำไมมันออกจังมือก็เลย โอ้งานเข้าเลย น้องชายไปยกมาให้ เราก็ไม่รู้ กลัวมันเสียเยอะนะครับนี่นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ เนี่ย ซื้อติดไว้ครับเนี่ยลูกลูกยางครับ ลูกยางครับฝากติดตามช่องน้องฟองนมอะไหล่มือสอง กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ